สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ บี เอฟ Morning Brief กับผมธนงขันทองครับ รายงานล่าสุดของ Microsoft นะครับที่ทำการ survey ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยพบว่า ซี อี โอ ของบริษัทต่างๆทั้งหลายในตระหนักดีนะครับว่า เอ ไอ หรือว่าเทคโนโลยีนี้จะมีผลในการเปลี่ยนแปลงธุรกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี้นะครับอย่างน้อยในระยะ สาม ปีถึง ห้า ปีข้างหน้านะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับระดับพนักงานแล้วยังไม่ค่อยมีการตื่นตัวเท่าไหร่นะครับโดย survey พบว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานบริษัทในภูมิภาคนี้เนี่ยบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องปรับตัวอะไรมากกับเทคโนโลยีที่จะมากับความเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้ที่ survey ในส่วนของพนักงานบอกว่าอย่างไรเสียเนี่ยบริษัทก็จะเปิดโอกาสให้มีการพัฒนา skill นะครับสำหรับเรียนรู้การเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆทั้งหลาย ทาง Microsoft นะครับมองว่าอีก สาม ปีข้างหน้านะครับเทคโนโลยีนี้จะเปลี่ยนแปลงตลาดแรงงานอย่างมาก โดยงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้มือนะครับไม่ว่าจะเป็นการบรรจุหรือว่าการใส่ข้อมูลเข้าไป Data Entry นะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องกลนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารรวมทั้งการบวกลบคูณหารเนี่ยจะหายไปนะครับจะมาแทนที่โดยเทคโนโลยีและ ซี อี โอ ของบริษัทต่างๆทั้งหลายเนี่ยต้องการความเชี่ยวชาญความรู้นะครับจากพนักงานนะครับที่มี skill ทางด้านดิจิทัลนะครับ digital skill ความสามารถในการวิเคราะห์นะครับ analytical skill และความสามารถในการเรียนรู้ต่อๆไปนะครับต่อยอดต่อไปนี่คือคุณสมบัติของแรงงานในอนาคต รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียของทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ โอ Application และอย่าลืมกด subscribe B YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ